อายุ หกสิบ เดือน ทักษะ ชี้ส่วนที่หายไปในภาพ อุปกรณ์ รูปภาพที่มีส่วนประกอบที่ขาดหายไป เช่น รูปคนที่มีขาหนึ่งข้าง รถไม่มีล้อ แมวที่มีหูหนึ่งหู รถจักรยานมีล้อหนึ่งล้อ กรรไกรที่มีด้ามหนึ่งด้าม แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกให้เด็กดูรูปภาพที่มีส่วนประกอบบางส่วนขาดหายไป เปรียบเทียบกับรูปภาพที่มีส่วนประกอบครบ สอง ผู้ฝึกบอกให้เด็กค้นหาส่วนประกอบส่วนที่หายไป ถ้าเด็กบอกไม่ได้ ให้ผู้ฝึกชี้บอกถึงส่วนที่หายไปว่า ดูซิ รูปนี้มีตาไหม ส่วนไหนหายไป สาม ผู้ฝึกให้เด็กฝึกกับภาพอื่นๆ ที่สังเกตส่วนที่หายไปได้อย่างชัดเจน เช่น บ้านไม่มีหลังคา ม้าไม่มีขา ช้างไม่มีหาง โดยทำเช่นเดียวกันกับขั้นตอนที่หนึ่งและสอง